มาเล่นเกมเศรษฐีกันค่ะ
Pony Pam มาแล้วค่ะ
เกมเศรษฐีสวนสนุก มาเปิดดูข้างในกันนะคะ ว้าว โอ้ บอร์ดเกมเป็นสีชมพ
โอู้น่ารักจัง
กลางดูสิกะ
มาดูบอร์ดเกมซิเป็นลายอะไร ว้าว ตรงปกมาก
อุ้ยน่ารัก
มันไม่ตรงปกมาก
น่ารักสุดๆ ค่ะ
นี่ดูสิเหมือนในปกเลย
ผมเอาเอาผมออกมาให้หมดนะ
ดูนะคะ เงินก็เป็นแบงค์คิตตี้น่ารักมากเ
ไหนคะแม่ขอดูหน่อย
แม่แม่
ลย
อุ้ยคิตตี้
แอมเอาออกมาให้หมดก่อนแอม
นี่เลย ตัวเดิน
แอมออกมาให้หมดก่อน
ตัวเดิน
อ้าวทำตัวเดินทำตัวเดินสิ
ทำตัวเดิมเดี๋ยวหนูทำเอง
โอ้ยน่ารักจังเล
น้องแพมครับแม่หนูจะ
ย เศรษฐีเมืองคิตตี้ได้ถือกำเนิดแล้วนะคะ ดูเงินเป็นฟ่อนของเรา
หนู
เข้าจุดสตาร์ทนะคะ
เอาตังค์
สีชมสีพูน้องแพม น้องพา สีน้ำเงิน แล้วก็สีแดงป้าติ๋มนะ
นี่ป้านี่ของป้าเป่า
เริ่ม
อ่ะสามใบ
ตอนนี้ คุณธนาคารกำลังแจกตังค์นะคะเราต้องได้ทั้งหมดหมื่นห้านะคะ
ขอดู น้องก่อนนะครับ
ไว้ตรงไหนเจ๊แพม
โอ้ยแบงค์ห้าสิบน่ารักมาก
ไม่รู้เหมือนกันจำไม่มันมีแบงค์สิบบาทด้วยเหรอ เคยเห็นจะยี่สิบบาท
หยิบมือ
โอ้เยอะมากแบงค์สิบบาทเยอะมาก
ต่อไป
ทำไปเป่าจิ๋วไม่เป่า
แพมเกิดไม่ทันไงมันมีแบงค์สิบ
ไม่ได้ครับน้องไทยมีเลย
ครบแล้วเป็นคนแรก
เอาไป หนู
โอเค
หนู
หนู
พี่แพมเอาลูกเต๋าไปทอยเลยค่ะ
แล้วหนูก่อนหนู
โอเค
หนูหนูก่อน
อะอะให้น้องก่อนก็ได้ให้น้องก่อนก็ได้อะให้น้องก่อนขอบคุณค่ะพี่แพมโยนแล้วแบบมามานับแต้มให้แปดแต้มน้องพายเดินไปแปดแต้มครับหมามาเดินให้นะ
มาน้องมา
โอเคไหม
หนูโดดโดนหน่อย
อ่าหนึ่ง
อิ่มครับ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดรถไฟราง รถไฟรางน้องพายซื้อรถไฟรางไหมครับ
หนูคือหัวใจยา
ซื้อรถไฟราง รถไฟรางหนึ่งพันบาท ไปตาน้องแพมค่ะ
เนี่ย
ค่ะแป๊บนึงจัดแบงค์เจ็ดแบงค์เลยจะเรียงเป็นเรนโบว์ค่ะ
แม่หนูหนูเองด้วย
โอเคค่ะเสร็จแล้ว นี่ครับน้องไทย
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตาน้องแพม ตาน้องแพมค่ะ
มาเดี๋ยวว่าหนูด้วย
ตาน้องแพมค่ะ ทอยเลยค่ะลูก
แม่เดียวหนูว่าด้วย
แพมได้เท่าไหร่คะ
สี่
แม่หนู
สี่สามสี่อะไร
แม่หนู
จ่ายค่าดูแลต้นไม้จ่ายค่าดูแลต้นไม้หนึ่งพันบาท
ก่อน
ไม่มีที่ซื้อ
แม่หนูวางก่อน
ไม่มีหมายเลขให้ซื้อ จ่ายมาจ่ายมา รอบแรกก็โดนแล้วหนึ่งพันจ่ายมาจ่ายมา ติ้งขอบคุณค่ะ
เอาไปให้ธนาคาร
ของใครทำไมไม่อยู่กับที่
อ่าต่อไปตาป้าติ๋มได้หกแต้
เดิน
ม เดินเลยค่ะสีแดงป้าติ๋มสีแดง
นี่สีแดง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ซื้อไหม
ซื้อไหมคะ เบอร์สี่ปั๊มรถปั๊มเบอร์สี
กี่บาทซื้อ
่ ซื้อหนึ่งพันบาทค่ะ ต่อไปตามหมามีนะเจ็ดหมามีได้เจ็ดหนึ่งสองสามสี่
เหมือนทุกอย่างจะต้องเป็นระเบียบ
มามาหนูได้ยังแม่หนู
ห้าหกเจ็ด เกมปาเป้าหมามีจะได้เปิดแล้วเกมปาเป้าสีชมพูเต้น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 จึ้งฮึบเอ้ย ไม่ใช่สิ เกมปาเป้ามันต้องสีฟ้า
มันก็จำได้เหมือนกันว่ามันบอกข้อสีฟ้ามันก็เลยงง
เต้นเต้นเต้น
นี่ไงแผ่น
เดินทางไปพิพิธภัณฑ์ที่ใกล้ที่สุด ถ้าไม่มีเจ้าของก็ซื้อได้เลย พิพิธภัณฑ์ที่ใกล้ที่สุด ที่พิพิธภัณฑ์ที่ใกล้ที่สุด
มันมีด้วยพิพิธภัณฑ์
เลขสาม
ที่ใกล้ที่สุด
เลขสามนี่ไง
เลขสาม
พิพิธภัณฑ์มีสี่ที่
พิพิธภัณฑ์มีอยู่สี่ที่
อยู่ตรงกลางหมด
อ๋อซื้อค่ะซื้อค่ะ เอาเลขสามค่ะ
ซื้ออะไรพี่ติ๋มเก็บตังค์สิวัน
น้องแพมน้องแพมตามน้องแพมอีกนะคะ
แปด
แปด
แปดเดินไปเลยค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ร้านอาหารซื้อไหมคะ
ซื้อ
ซื้อเลยจัดไปค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทหนึ่งพันห้าร้อยบาท
ได้แบงค์ห้าร้อย
ฟึบฟี่ให้คุณธนาคารไปนะคะ
แล้วฉันก็ได้อะไรเนี่ย
ได้โฉนดมาค่ะโฉนดร้านอาหารมามีอีกตาหนึ่งนะสี่โหเงินหมามีแบบว่ากระจัดกระจายหนึ่งสี่หนึ่งสองสามสี่รถโกคาร์ทซื้อค่ะรถโกคาร์ทรถโกคาร์ทต่อไปนี้ใครจะเล่นโกคาร์ทต้องเสียตังค์ให้หมามาแล้วนะคะหนึ่ง
ไปตาเรา หิมะเมืองหิมะ
เมืองหิมะ โอ้
ซื้อแน่นอนค่ะ
เมืองหิมะ ซื้อแน่นอนเมืองหิมะ
ซื้อแน่นอนค่ะ
ซื้อแน่นอนซื้อแน่นอนเมืองหิมะน่ารักมาก
ชอบมากค่ะ
พันแปดหรือเปล่า
กี่บาทคะ
เลขข้างล่าง
อืม
น้องแพมอ่านดูกี่บาทพันแปดอ่านับตังพันแปดให้ป้า
พันแปด นี่ใช่ไหมอะ
โอ้ยต่อไปนี้แม่ไปเล่น เมืองหิมะแม่ต้องจ่ายตังค์ให้แพมแล้วนะเนี่ยติป้าติ๋มมีบ้านหลังแรกแล้วนะคะ
เนี่ย
ใครตกซาฟารีจะต้องจ่ายหนักนะต่อไปนี้อ่าได้ตะลุยอวกาศ ตะลุยอวกาศ
ซื้อไหม
ซื้อไหม
ซื้อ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 
โอ้คิตตี้ฮาโลวีนสุดแสนน่ารักกี่บาทสองพันบาทซื้อค่ะ
หนูไปเที่ยวก่อนนะ
ซื้อค่ะซื้อเลยซื้อเลย
หนูขอเที่ยวยี่สิบวันเลยได้ไหม
ได้ค่ะมาบ่อยๆเลยนะคะแปดเก้าสิบอะไรเอ่ย
แปดเก้าสิบ คืออะไรหนูไม่รู้อะ
เทอร์นาโด เครื่องเล่นเทอร์นาโดสามพันบาทซื้อไหมคะ เบอร์ยี่สิบสามซื้อไหมคะ
ข้ามไปก่อน
ไม่เอาหรอ โอเคแล้วแต่นะ
หนูว่ามันหวาดเสียวเกินไป
หนูว่ามันบาดเจ็บโอ้หนูนึกว่าได้เล่นจริง ๆ เลยใช่ไหมคะ หนูนึกว่าได้เล่นจริง ๆ โอเค โอเค
เก้าสิบ
ซื้อไหม
อะไรเอ่ย
อะไร
เครื่องเล่นพรมวิเศษ โอ
โอ้ยจะได้ลอ้ยซื้อซื้อ
ยดู ซื้อเลยค่ะ
อยากเล่น
สองพัน
สองสามสี่ห้าโอ้เสียตังค์ให้ป้าติ๋มค่ะ กี่บาทคะป้าติ๋ม
พัน
เสียตังค์ครั้งแรกนะคะมันมีเสียตังค์สองร้อยให้ป้าติ๋มค่ะ
เจ็ดอะไร
จ่ายค่าซ่อมแซมอาคารหนึ่งพันบาท
ยังไงมันก็ต้องเสียอยู่แล้วอะ
จ่ายค่าซ่อมแซมอาคารหนึ่งพันบาท
เจ๊แพมเสีย
จ่ายตังค์ให้ธนาคารไปค่ะ
เพราะว่า
ตัวฟ้าแบบเนี้ย
ต่อไปเรา
จิ๋มได้ tower drop tower drop
power
พี่มามะ
โอ้เครื่องเล่นเครื่องเล่นสามพันบาท
หนูเคยเห็นในเกมมันจะเป็นขึ้นไปแล้วก็
เอาไหม
ล่วงลงมาแบบเร็วๆอะ
ปล่อยทิ้งตัวลงมาเสียววาบเลยใช่ไหมปู้
ซื้อไหมสรุปไม่รู้
ไม่ซื้อไม่ซื้อ แล้วหนูเคย
ไม่ซื้อ แปดเก้าสิบไวกิ้งไวกิ้งมีเจ้าของหรือยังยี่ห้าค่ะยี่สิบห้าซื้อค่ะ ซื้อค่ะ
ไม้
อ๋อ
มันซ้ำอะทำไงอะ
เสียตังค์อีกหนึ่งพันบาท
เออมันซ้ำอีกแล้วเหรอ
ต่อไป ผ่านจุดเริ่มต้นเท่าไหร่
อ๋อ ผ่านจุดเริ่มต้น โอ้โหผ่านจุดเริ่มต้นลูกได้สองพันแต่ว่าโดนหัก
คืน
โดนหักจ่ายค่าดูแลต้นไม้ไปหนึ่งพันก็เลยเหลือพันหนึ่งนะคะนะคะนะคะ โถโถโถก็ยัง
ห้า
เดี๋ยวนะคะ เมื่อกี้ป้าติ๋มได้สองพันบาท ได้กำไรจากการเก็บค่า ได้กำไรจากเก็บค่าเลขค่าเครื่องเล่นสองพันได้ผ่านจุดเริ่มต้นอีกสองพันหนูป้าติ๋มรวยเละเลยสองสามสี่
ต่อไปมาทำ
เสียตังค์เสียตังค์ในที่ในที่สุดน้องแพมก็จะได้ตังค์กับเขาบ้างแล้วป้าติ๋มตกร้านอาหารของน้องแพมนะคะ เอาโฉนดมาดูลูก เป็นเจ้าของร้านค้าหนึ่งแห่ง ค่าค่าเช่าคิดจากแต้มการทอยลูกเต๋าได้ แล้วคูณห้าสิบหีบสมบัติเทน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 เอากลับด้าน
อ้าวเฮ้ย
จัดงานประจำปีที่สวนสนุกได้กำไรสองพัน
บ้านผีสิงของใคร
ของเพียว บ้านผีสิงร้อยหกสิบบาทค่ะร้อยหกสิบบาท
ขอเที่ยวหน่อย ขอเที่ยวหน่อย
<laughs> ชอบมากใช่ไหม
เอ๋
คิตตี้ฮาโลวีนน่ารักเนาะ
ว้ายช่วยด้วยโดนผีหลอก
<laughs> นนผีหลอกนนผีหลอกในเกมเศรษฐีก็มานะคะ พี่แพมตาพี่แพมค่ะพ่อแม่พ่อแม่หยุด
ไม่เป็นไรป้าติ๋มได้เยอะ ไม่เป็นไรป้าติ๋มได้เยอะ
ป้าติ๋มได้เยอะแล้วใช่ไหมตาพี่แพมพ่อแม่ต้องหยุดเล่นตาหนึ่งค่ะ
ห้า ห้า
ห้าสิบ
ได้สิบ
สิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ผ่านจุดเริ่มต้น ซื้อไหม
ซื้อซื้อซื้อผมชอบผมชอบ
ตกอะไรล่ะลูก
ม้าหมุน
หนูชอบ
ม้าหมุนม้าหมุนแปดร้อยบาท ลูกเบอร์หนึ่ง
ใส่กระเป๋าตั้งหานะ
ขอให้หนูได้ตังค์อืม
สี่
เหลือห้าพันใบเดียว่
สี
พี่ติ๋มมาร้อยสุดเปล่า
นี่
สามเป็นเจ็ด
เอ้ยพี่ติ๋มมีห้าพันอยู่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ว่าแล้วว่าตังเราน้อย มาม่าเยอะสุดเลย
เย่ไม่แล้วลูกแบงค์สิบแบงค์ห้าสิบทั้งนั้น แม่แบงค์ย่อยทั้งนั้น อ่ะต่อไปตาน้องแพมค่ะ โอเค รอบนี้ได้นะคะสองพันไม่โดนหักดีใจมาก
หนึ่ง
เต๋ามา
อ่า นี่ค่ะแป๊บหนึง
ดี
มาเปิดทีวีให้ดูไหม
ผมว่าจริงๆ หนูอยากซื้อต่อหมาม้ามากเลยบ้านผีสิง้
โอ น้องแพมได้บ้านผีสิง
หมาม้าหนูอยากซื้อต่อ
ก็ต้องเสียตังค์ให้หมามีนะคะร้อยหกสิบบาทจ่ายมาจ่ายมาจ่ายมา
อืม
หลังจากเราได้ต่อสู้กันมาอย่างหนักหน่วงกับเกมเศรษฐีฟันพาร์คของพวกเรานะคะอ่าได้เวลานับเงินหาผู้ชนะกันแล้วค่ะ อ่าน้องแพมนับเงินหาผู้ชนะกันลูกมา
หมามีคะนับของตัวเองนะ
อ่าหมามีก็จะนับของมานะคะ สนุกดีนะคะ เดี๋ยวไว้วันหลังเรามาเล่นกันอีกนะ เราก็เล่นเสร็จกันไปแล้วนะคะ กับเกมเศรษฐี Hello Kitty Fun Park นะคะ เมื่อกี้เราลองนับเงินแล้วก็นับมูลค่าโฉนดกันคร่าวๆแล้วผู้ชนะในวันนี้นั่นก็คือ น้องแพ
เย
ม ดีมากเลยเกมนี้ได้ให้ฝึกนับเลขแล้วนะคะ
้
ก็ยังได้ฝึกอ่านด้วยนะ แล้วก็สนุกมากๆด้วย ทุกคนในครอบครัวมาเล่นด้วยกันยิ่งสนุกไปกันใหญ่เลย ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Pony Pam เป็นกำลังใจในการทำคลิปสนุกสนุกสนุกต่อๆไปให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ